สวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกับ อี พี นี้กับ ZPH Channel นะครับ แอดมิน ZPH ครับ สวัสดีครับทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้จากรายได้ของกิฟฟารีนที่ผมแอดมินเคยนำเสนอไปเมื่อคลิป อี พี ที่แล้วนะครับ เกี่ยวกับว่าเราทำธุรกิจขายตรงกิฟฟารีนใช่ไหมครับ เงื่อนไขก็มีอยู่ว่าคราวที่แล้วที่ผมนำเสนอไปผมลืมบอกข้อนึงว่า จริงๆแล้ว สรรพากรจะต้องตรวจสอบด้วยว่าถ้าคุณมีรายได้ตลอดทั้งปีอ่ะ หกหมื่นบาท เกิน หกหมื่น บาท คุณจะต้องยื่นแบบภาษีนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามีการอ้างอิงจากการสอบถามจากที่สำนักงานใหญ่นะครับ ก็คือเดี๋ยวจะให้ฟังคลิปเสียงคร่าวๆนะครับ ขออนุญาตนะครับ เป็นเป็นทำเป็นวิทยาทานนะครับสำหรับนักธุรกิจท่านใดที่ต้องการจะทำธุรกิจกิฟฟารีนและไม่ต้องกังวลว่าเอ่อ ผมต้องมี รายได้เท่าไหร่ถึงจะเสียภาษีเท่าไหร่อะไรอย่างไร เดี๋ยววันนี้เราจะมา รู้โดยคร่าวๆนะครับ อย่างของเคสแอดมินเองเนี่ย ของผมเองผมเป็นผู้ประกอบการ ผมจดทะเบียนพาณิชย์ด้วย และเป็นจดเครื่องจดแบรนด์การค้าด้วย คือผมมีธุรกิจแบรนด์ของผมเองด้วย แล้วผมก็ไปจดทะเบียนพาณิชย์ออนไลน์ ซึ่งซึ่งมันจะ ข้อมูลมันจะเชื่อมโยงกัน แล้วเวลาเราไปซื้อของกิฟฟารีนใช่ไหมครับ ทุกใบเสร็จนะครับคุณมัน ทุกใบเสร็จของเรา เวลาเราไปซื้อของกิฟฟารีนถูกไหมครับ ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พี วี อะไรแบบนี้ครับผม ก็ จะมียอดตรงนี้บอกนะครับว่า พี วี ของคุณได้รับเท่าไหร่ ยอดชำระเท่าไหร่ เป็นภาษีเท่าไหร่ ภาษี มูลค่าเพิ่มเท่าไหร่ อะไรลักษณะนี้ครับผม อย่างเช่นอย่างนี้นะครับ ก็ก็ผมจะอธิบายเป็นตัวอย่าง ก็อันนี้คือคร่าวๆของ มกราคม มกรากุมภานะครับ อันนี้มกรากุมภาและ มกรากุมภาสองเดือนนะครับสองเดือน แต่ผมทยอยไปซื้อซื้อโอเค รวมกันก็คือปิดยอดนั่นแหละ ก็คือ ถามว่าเราซื้อบริโภคซื้อกินซื้อใช้ เราไม่ได้ขายแบบเวอร์วังอลังการงานสร้างแบบล้านแปด เดี๋ยวสำหรับท่านใดที่อยากจะรู้ว่าต้องมีรายได้เท่าไหร่สมมุติเราทำอย่างอื่นด้วยล่ะ แล้วมันเกินหกหมื่นทำเราต้องยื่นแบบภาษีที่สรรพากรไหม เดี๋ยวเดี๋ยวฟังจากเจ้าหน้าที่นะครับ
เอ่อ member จะเรียนสอบถามนะครับ คือ จะสอบถามว่าเรื่องภาษีครับ ปกติแล้วกรมสรรพากรถ้ารายได้เกินหกหมื่นบาทต้องไปยื่นแบบใช่ไหมครับ
ค่ะจะจะติดต่อเรื่องภาษีเหรอคะ
ใช่ครับ จะสอบถามให้ละเอียดเลยครับ
สักครู่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ระหว่างรอสายเจ้าหน้าที่นะครับผม เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะมาให้คำตอบเรานะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมจะเรียนสอบถามเกี่ยวกับเรื่องเอ่อภาษีครับผม
ค่ะ
Member กิฟฟารีนนะครับคือถ้ารายได้เราไม่ สมมติว่าตามกฎหมายที่ต้องไปยื่นแบบที่สรรพากรรายได้บุคคลธรรมดาต้องหกหมื่นบาทต่อปีถูกไหมครับ
ค่ะ
ถ้าในกรณีที่เราเรา เราทำกิฟฟารีนด้วยแล้วมันมีรายได้รวมทุกสิ่งทุกอย่างมันมันเกินหกหมื่นก็คือเราก็ต้องไปยื่นถูกไหมครับ
ไปยื่นใช่ค่ะ
ต้องไปยื่นแต่แต่ว่าแต่ว่าในส่วนของกิฟกิฟฟารีนเองที่บอกว่ารายถ้าคุณทำของกิฟอย่างเดียวแล้วรายได้ไม่เกินสามแสนนั่นแหละครับอันนั้นคือ
อันนั้นหมายถึงว่าเริ่มหักภาษีค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ารายได้ถ้าทำกิฟฟารีนอย่างเดียวแล้วมีรายได้ถึงหกหมื่นก็ต้องยื่นแสดงแบบ โดยที่ภาษีที่ถูกหักแล้วก็นำส่งก็จะเป็นศูนย์
ครับผม
และเราคือต้องยื่นแสดงแบบค่ะ
คือเราต้องต้องไปยื่นแบบถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม ไอไอส่วนของก็คือในส่วนของสามแสนนั่นก็คือในส่วนของภาษีภาษีอ่าอะไรนะครับเมื่อสัก
อ่าส่วนยอดยอดสามแสนหนึ่งหมื่นที่ที่เราแจ้งไปหมายถึงว่าถ้าเกิดว่ารายได้ที่ทำจากกิฟฟารีน ถึงสามแสนสามแสนหนึ่งหมื่นเมื่อไหร่
สามแสนหนึ่งหมื่นหรือว่าสามแสนหนึ่งบาทครับ
หนึ่งหมื่นค่ะ
สามแสนหนึ่งหมื่นครับ
ใช่ค่ะ ถ้าสามแสนถ้าเกินสามแสนหมื่นบาทขึ้นไปเนี่ย ส่วนที่เกินเราจะหักภาษีไว้ห้าเปอร์เซ็นต์เริ่มต้นที่ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับผม
ค่ะ ก็จะคิดเป็นตาม
ครับ
step เป็นอัตราก้าวหน้า แต่ถ้าเกิดว่ารายได้ที่ได้จากกิฟฟารีนยังไม่ถึงสามแสนหนึ่ง
ครับ ครับ
เรานำส่งยอดถึงสรรพากร แต่ว่ายอดภาษีที่เราหักไว้จะเป็นศูนย์เราจะไม่มีหักภาษีไว้
ครับ ครับแล้วในส่วนของทีมงานเอ่อสมาชิกท่านใดในทีมงานถ้าเขาทั้งปีแล้วยังไม่ถึงหกหมื่นก็ไม่ต้องยื่นถูกไหมครับ
ไม่ต้องยื่นแบบได้ค่ะ
ครับ อันนี้สรรพากรเขาก็จะทราบข้อมูลได้ยังไงอ่ะก็เขาจะมีวิธีเช็คของเขาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
เลขประชาชน สิบสาม หลักอะค่ะ ที่เราแจ้ง
ครับผม
ทางสรรพากรเขาจะมีข้อมูลตัวนี้อยู่
ครับผม
ก็จะมีข้อมูลว่ารายได้ที่ได้ที่ จ่ายให้กับเลขที่บัตรประชาชนเนี่ย มียอดจากเท่าไหร่บ้าง
ครับ ครับผม
เวลาเรายื่นแบบเขาก็จะเช็คว่าเรายื่นครบไหม
ครับผม
ถ้ายื่นยื่นรายได้ยังไม่ครบเขาก็จะแจ้งกลับมาว่ามีรายได้จากตรงนี้อยู่เท่านี้นะต้องเอาเอกสารมายื่นแจ้ง
ครับผมได้ครับ
ประมาณนี้ค่ะ
ครับผม
ค่ะเพราะทางกิฟฟารีนมีหน้าที่นำส่งยอดตัวนี้ค่ะ เข้าเข้าระบบของสรรพากรทุกเดือน
ครับผม ครับ ครับขอบคุณมากสำหรับข้อมูลนะครับผม
ค่ะ
ครับข้อมูลเรียบร้อยครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอเคครับผม ข้อมูลเรียบร้อยนะครับ
เอ่อ
ข้อ
member จะเรียนสอบถามนะครับ
ข้อมูลเรียบร้อยใช่ไหมครับผม โอเค นะครับ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาอธิบายกันต่อนะครับ เปรงโอเค อันนี้เป็นสลิปรายได้ของแอดมินนะครับ ถามว่าแอดมินตำแหน่ง Gold Star ผู้บริหารระดับต้นนะครับ ค่าคอมมิชชั่นประจำตำแหน่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนเงิน ประกันอุบัติเหตุ พี เอ ครับ อ่า หนึ่ง สองแสนสองหมื่นบาทครับ อันนี้เป็นบริษัทกิฟฟารีน อ่า จ่ายให้เรานะครับ เห็นตัวเลขอยู่ใช่ไหมครับ ตรงนี้นะครับ สองแสนสองหมื่น บาท ภาษีล่ะ สมมุติว่าอันนี้ผมรับรายได้เมื่อเดือนมกราคม มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รายได้ผมเท่าไหร่ครับ ผมมียอดเท่านี้เอง ผมมียอดทั้งกลุ่มยอดส่วนตัว พันแปด พันแปดร้อยสอง คะแนน แล้วก็มียอดกลุ่มเท่าไหร่ ยอดกลุ่ม สามพัน อ่า ภาษีสะสมเท่าไหร่ ภาษีสะสมศูนย์ รายได้สะสมปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ บาท สี่สิบเก้า สตางค์ ตรงนี้เห็นไหมครับ ก็จะมีบอก ซึ่งรายรับจริงๆของผมในในรอบแรกก็แค่ แปดร้อยห้าสิบสอง บาทครับ ถามว่าเยอะไหม ไม่เยอะครับ ตัวนี้นะครับ แปดร้อย ที่ผมวงกลมนะครับ แปดร้อย แปดร้อยห้าสิบสอง บาท หกสิบห้า สตางค์ นี่คือรายได้นะครับ ดูดูช่อง รายได้รอบที่หนึ่ง รายได้รอบที่สองมาจากไหน คือมีการปิดยอดเพิ่ม หมายความว่า ในทีมงาน หรือ ท่านเองจะจะทำตำแหน่ง จะทำตำแหน่งให้สูงขึ้น ท่านจะต้องปิดยอดเพิ่มให้ได้ตำแหน่ง ภายในเดือนนั้น ท่านจะต้องปิดรอบปิดยอดขายเพิ่มในรอบที่สอง ซึ่งคุณก็จะมีรายได้เพิ่มในรอบที่สองด้วยเช่นกันทุกๆวันที่ ยี่สิบสอง ของเดือนนะครับ อันนี้ สิบสอง เดือนนะครับ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ มกราคมกุมภาไล่ไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ แอดมินจะได้ทุกเดือน ตั้งไล่มาตั้งแต่ปี ห้าเก้า หกศูนย์ หกเอ็ด แต่ถามว่าเยอะไหม มันก็ไม่ค่อยเยอะ เพราะตามสภาพเศรษฐกิจด้วย และ ความขยันของเราด้วย บางเดือนผมซื้อกินซื้อใช้เนี่ยผมได้คืนแค่ห้าร้อยเอง แม่ แม่เจ้าคุณคุณดูเลยเนี่ยครับ ถามว่ารายได้ทั้งหมดผมต้องไปยื่นแบบสรรพากรไหม ผมมีรายได้รวม สิบ รายการเนี่ย ผมยังไม่ถึง หกหมื่น เลยครับ เพราะว่าขายของดีจัดสัมผัสได้ ทำแบรนด์ของตัวเอง ผมไปเสียอะไรมาบ้าง เมื่อวานก่อนอย่างคลิป อี พี ที่แล้วผมก็เล่าให้ฟังแล้วว่าผมไปเสียภาษีป้าย ซึ่งป้ายของผมเนี่ยขนาดครึ่งของ เอ สี่ นี่เองครับ ผมใช้ฟิวเจอร์บอร์ด ขนาดนี้ครับ ครึ่งหนึ่งครับ ใช้อักษรย่อสามตัว โอเคไหมครับ ซึ่งของผมจะต้องเสียหลักเท่าไหร่ หลักร้อย อันนี้ปีที่แล้วผมก็ไม่มีรายได้อะไรจะเกิดขึ้น ก็ยังไม่ทันได้เสียภาษีโรงเรือนที่ผมใช้จดทะเบียน คือหลักๆอ่ะ ผมจะบอกเลย ผมโทรไปถามหัวหน้าว่า เนี่ยผมทำธุรกิจออนไลน์นะ หลักๆแล้วผมไม่ได้ตุนของเลย ผมไม่ได้สต็อกของ มันมันใช้แค่การแบบอะไรอะผมไปตั้งโทรศัพท์อยู่ที่ไหนก็ได้อยู่ที่บ้านนอกผมผมโพสต์ก็ได้เพื่อนผมเชิญไปเที่ยวจังหวัดชะอำหัวหิน ไปเชียงใหม่อะไรแบบนี้ผมสามารถไปโพสต์ตามโรงแรมตามคาเฟ่ได้ทุกที่เลยซึ่งมันถามว่ามันจำเป็นต้องสต็อกของไหมมันก็ไม่จำเป็นนะครับคุณเพราะว่าทุนเราน้อยใครจะเอาทุนมานั่งซื้อของแบบเป็นแสนไปเลยแล้วห้องเราก็ติดนิดเดียวอ่ะมันก็ไม่ได้เยอะอะไรผมก็ถามเจ้าหน้าที่แล้วในในฝ่ายจัดเก็บ รายได้ภาษีคลังจังหวัดเนี่ยเขาก็อนุโลมให้ผมเมื่อปีที่แล้วซึ่งเมื่อวานก่อนผมไปชำระมาท่านก็บอกว่ายังไม่ชำระยังไม่ให้ชำระ คือผมจดแบรนด์มามันเป็นแบรนด์เสื้อผ้าถามว่ามันขายดีไหมมันไม่ตลาดมันไม่โตเลยคุณคือผมก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันว่า เราจะต้องดำเนินการอย่างไรต่อไป แต่ทุกวันนี้ เป็นสมาชิกอันนั้นอันนี้เยอะไหมก็เยอะแต่ถามว่าคุณโพสต์ไปแล้วมันมันขายได้ไหมมันไม่มีอะไรขายได้เลยปัญหาคุณโพสต์ก็จริงแต่คุณไม่ได้ขายคุณไม่มีรายได้ผมเคยโทรไปถามเจ้าหน้าที่สรรพากรในเขต ที่เราสังกัดอยู่หรือแม้แต่เขตใกล้เคียงอยู่ที่ไหนในกรุงเทพที่ไหนก็แล้วแต่ท่านก็จะให้คำตอบเหมือนกันว่าถ้ารายได้มันไม่เกิน หกหมื่น อ่ะก็ไม่จำเป็นต้องมายื่นแบบหรอก อันนี้ที่ผมสรุปมาเลยนะ อ้าวเดี๋ยวโทษนะครับอันนี้สิบนาทีผ่านไปเดี๋ยวจะให้ดูรายได้เดือนมกราคมปีหกสามนะครับ รายได้สะสมของปี หนึ่งพันเจ็ดสิบเก้า บาทถึง หกหมื่น หรือยังเนี่ยยังไม่ถึงเลย ยังไม่ถึงเลยนะครับยอดยอดซื้อใช้ส่วนตัว หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง บาทแล้วทุกๆไปเสร็จที่เราไปซื้อมีมีแต่เราเสียแวตนะมีแต่เราเสียภาษีมูลค่าเพิ่มโอเคเนาะก็เนี่ยจะบอกให้ว่ามันมันก็เหมือนเราซื้อบริโภคซื้อกินซื้อใช้เพื่อเอาเงินประกันตรงเนี้ยโอเคครับเพราะทีมงานเรามันยังไม่เยอะครับ ถ้าถ้าถ้าบางคนสลิปเขาจะยาวยาวมากๆเลยก็จะมีทีมงานแบบโหชื่อทีมงานแบบ ออกมาแบบ เป็นสิบสิบแผ่นเลยคุณ มันขึ้นอยู่กับความขยันแล้วเรารู้จักคนมากน้อยแค่ไหนเราเจาะกลุ่มเป้าหมายได้มากน้อยแค่ไหนเรา recruitment เป็นไหมการทำธุรกิจขายตรงมันก็จะตรงนี้แหละครับคือเทคนิคมันหัวใจมันซึ่งถ้าถ้าผู้บริโภคเข้าใจเขา โอเคเขา accept เราเขายินดีที่จะสนับสนุน support เราช่วยเหลือยอดเราโอเคอันนี้ก็ดีนะถ้าเขาต้องการซื้อสินค้ากับเรามันก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าเกิดเราแนะนำแล้วไม่มีชาวบ้านชาวเมืองเขาสนใจอย่างเงี้ยมันก็ปัญหามันก็เกิดที่ว่าเราก็ไม่มีรายได้ไง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรามันก็จะน้อยลงถ้าเราไม่ไปเดิน walk in ช่วยต่อให้เราออนไลน์เท่าไหร่อ่ะมันก็ไม่มียอดเกิดขึ้นหรอกต่อให้ผมเอาแบรนด์เสื้อผ้าของผมไปวางตลาดนัดผมจะมานั่งเสียภาษีทางทางออนไลน์เพิ่มอีกรายการนั้นรายการนี้ซึ่งมันก็ มีเจ้าหน้าที่บอกให้ผมไปยกเลิกก็ดีเหมือนกันนะ ท่านบอกว่าให้ยกเลิกเลย แต่บางท่านก็บอกถึงจะยกเลิกมันก็มีภาษีเกิดขึ้นเอา แล้วจะยกเลิกทำไม แต่ถ้าเกิดผมไปไปใช้สถานประกอบการ สอง สาม แห่ง สี่ แห่ง อันนั้นผมก็จะต้องไปเสียคูณไปตามจำนวนของ พื้นที่นะครับ นั่นเอง อย่างของกิฟฟารีนนะครับ คุณต้องเข้าใจว่าถ้าคุณทำปีหนึ่งรายได้คุณไม่เกิน หกหมื่น บาท คุณไม่ต้องยื่นแบบภาษีนะครับ ไม่ต้องยื่นสรรพากร โอเคไหม ถ้าคุณทำไม่ถึงสรรพากรเช็คได้จากไหน เช็คได้จาก ไอ ดี บัตรประชาชนที่คุณซื้อใน member เนี่ยมันก็มีอยู่แล้วเนาะ มันก็ในในที่ใบเสร็จรับเงินใบกำกับภาษีอย่างย่อเนี่ยมันก็มีเลขที่บัตรประชาชนเราอยู่แล้ว แล้วก็มีเลขที่แบบเลขที่ประจำตัวผู้เสียภาษี อยู่แล้ว ซึ่งสรรพากรเขาเช็คได้เพื่อซึ่งบริษัทกิฟฟารีนมีหน้าที่ส่งข้อมูลให้สรรพากรนั่นเองครับผม ถ้าข้อต่อมา เกิน หกหมื่น บาทต่อปี คุณต้องไปยื่นแบบแสดงแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่สรรพากรนะครับ ในเขตพื้นที่ใกล้บ้านคุณที่คุณพักอยู่ละแวกนั้น รายได้ต่อปีรวมทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ถ้าเกิน หกหมื่น บาท ถ้า ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ถ้าเกิน หกหมื่น บาท หมายถึงว่าคุณอาจจะมีรายได้อย่างอื่นด้วย นอกจากกิฟฟารีน โดยอาจจะมีแบบ ผมไม่รู้ว่าอาจจะมีที่ไปที่มาอะไรยังไงคุณก็เอาไปยื่นแบบแล้วกันถ้ามันเกินนะแต่ของผมรวมจาก statement เงินเข้าออกในบัญชีแล้วมันก็ไม่ถึงนะครับผม <laughs> มันไม่ถึงจริงๆ น่าจะอยู่หลักประมาณ สี่หมื่น มั้ง เป็นเงินแบบเงินแบบญาติฝากเอามาใช้หนี้อะไรแบบเนี้ย ญาติฝากเอามาใช้หนี้รายวันอะไรแบบเนี้ย โอเค มันก็ไม่ถือว่าเป็นรายได้ถูกไหม โอเคครับ ต่อมายอดรับเกินรายได้ของนักธุรกิจระดับผู้บริหารระดับสูงขึ้นไปในกิฟฟารีนน่ะ แน่นอนครับ รายได้หลักแสนขึ้นไป แล้วระดับประเภทเอ่อ Exclusive Paradise Grand Paradise Diamond Grand Paradise อย่างเงี้ย ผมการันตีได้เลยนะครับ ระดับ สองแสนแสน up ทั้งนั้นแหละครับ และที่บอกว่ารายรับต่อเดือนเกิน สามแสนหนึ่งหมื่น บาท รายรับต่อปีเกิน สามแสนหนึ่งหมื่น บาท เกิน หนึ่งหมื่น สามแสนหนึ่ง นะครับ ไม่ใช่ สามแสนหนึ่ง บาท สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนั่นเองครับผม ส่วนที่เกิน เขาจะหักภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น เป็นเริ่มต้นเลยนะครับ ห้า ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นในอัตราก้าวหน้า ในภาษีอัตราก้าวหน้านะครับ ส่วนที่เกิน สามแสนหนึ่งหมื่น บาท อัพขึ้นไปแล้ว ส่วนที่เกินกิฟฟารีนจะหักภาษีขั้นต่ำเนี่ยเริ่มต้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในคิดในอัตราภาษีก้าวหน้านะครับผม และส่วนที่ไม่เกินบริษัทก็จะรับผิดชอบตรงนี้ให้ถูกไหมครับ และส่วนที่คุณทำมาเกิน หกหมื่น บาท คุณก็ไปยื่นแบบ แล้วคุณก็รอว่าทางสรรพากรเขาจะ ให้คุณชำระภาษี รายได้บุคคลธรรมดา ปีนั้นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับผม ถ้า สรรพากรเขามีวิธีเช็คก็คือดูจากข้อมูล ไอ ดี ใบเสร็จที่เราซื้อนั่นแหละครับ ใบเสร็จที่เราซื้อสินค้า กิฟฟารีนจะนำส่งยอด ตัวนี้ให้กรมสรรพากรทุกๆเดือนครับ เพราะนั้นสรรพากรเขาเช็คได้แล้วแหละ โอเคนะครับ Taxation ตัวนี้ก็คือ ภาษี ยื่นหัก หน้าที่จะจะเป็นศูนย์ ถ้าเกิน สามแสนหนึ่งหมื่น บาทเมื่อไหร่ จะนำส่ง ยอดให้สรรพากร โอเคไหมครับ แต่ถ้าเกิดคุณไม่เข้าข่ายวงเงินตรงนี้ สามหนึ่ง สามหนึ่งศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ หรือ สามแสนหนึ่งหมื่น บาท ไม่เกินนะครับ ไม่เกิน ย้ำ ไม่เกิน สามแสนหนึ่งหมื่น บาท ก็ ไม่ต้องกังวล ในส่วนตรงนี้ครับ โอเคไหม เพราะบริษัทกิฟฟารีนจะรับผิดชอบแทน ตัวแทนจำหน่ายอิสระและสมาชิกนักธุรกิจกิฟฟารีนสกายไลน์ทุกท่าน แต่หนึ่งปีถ้าคุณมีรายได้เกิน หกหมื่น บาท กรุณาไปยื่นแบบที่สรรพากรนะครับ ยื่นแบบภงดนะครับผม ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครับ ถ้าไม่เกินไม่เข้าข่ายก็ไม่เป็นไรครับ อันเค อันนี้ก็คือสรุปก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใน อี พี หน้านะครับ เดี๋ยวแอดมิน จะมานำเสนอข้อมูลใหม่ๆ เอาจากประสบการณ์จริงนี่แหละครับผม ท่านใดสนใจธุรกิจหรือสอบถามอะไรก็สอบถามมาได้ครับ เท่าที่จะหาข้อมูลมาตอบให้ได้ อันนี้ขออนุญาตทางสำนักงานใหญ่นะครับ ในการเป็นวิทยาทานให้ความรู้กับนักธุรกิจที่ มีเป้าหมายในการที่จะไปในตำแหน่งที่สูงๆขึ้นนะครับ คือคุณจะต้องประสบความสำเร็จมีรายได้หลักแสนหลักล้าน มันจะต้องเสียภาษีเท่าไหร่ อันนี้คุณต้องศึกษาไปด้วยนะ คุณไม่ใช่ว่าคุณทำกิฟฟารีนเข้ามาคุณไม่รู้อะไรเลย คุณก็ต้องรู้ครับ อันนี้ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาเคยมาอธิบายไหม เราก็อยากจะรู้เพราะเราไปจดทะเบียน ทำเครื่องหมายการค้ามาด้วย เราไปจดทะเบียนพาณิชย์ออนไลน์มาด้วย ซึ่งมันซ้ำซ้อนกัน เราก็เลยอยากจะรู้ เราก็เลยแบบว่าหลักๆแล้วนะ บริษัท บริษัทที่ผมเป็นตัวแทนอยู่ ผมขายได้กิฟฟารีนบริษัทเดียว หมายถึงว่าผมซื้อกินซื้อใช้นี่แหละ แต่ก็ ถามว่าอีกส่วนหนึ่งอ่ะ ผมอาจจะขายได้จริงๆนี่แหละ แต่ว่าไม่มาก อาจจะชิ้นสองชิ้น กล่องละ ยาดมหลอดนึง อะไรแบบเนี้ย ยาสีฟัน เอ่อ หลอดนึง หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อะไรแบบเนี้ย ซึ่งถามว่าเยอะไหม มันก็ไม่เยอะ โอเคครับ ก่อน จบคลิปนี้ขอ เอ่อฝากทุกๆท่านนะครับ กด กดถูกใจ กด ไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามสั่นกระดิ่งให้แอดมินด้วยนะครับ ของช่อง ZPH Channel นะครับ แล้วพบกันกับคลิปใน อี พี ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ รักษาสุขภาพนะครับ ช่วงนี้กับวิกฤตสถานการณ์ที่ เชื้อ ไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า นะครับกำลังระบาดในประเทศไทยของเราก็ยอดอยู่ที่ สองร้อย กว่าคนแล้วก็ขอให้ทุกท่านกินร้อนช้อนกลางล้างมือให้สะอาดบ่อยๆนะครับดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีครับหมั่นออกกำลังกายและทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับหวังว่าทุกท่านคงจะ ปลอดภัยโชคดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับ